มีโมเมนต์น่ารักให้ชาวด้อมโอนี่พีคมิ้นท์ได้ดีต่อใจกันอีกแล้วค่ะ กับโมเมนต์ล่าสุดของหนุ่มกองทัพพีคและน้องมิ้นท์รัญชน์รวี
ที่ในวันที่ 15 ธันวาคม พวกเขาก็ไปสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่ช่อง 3 ด้วยกันค่ะ งานนี้ลุงแอดวีทีทูเกเตอร์ก็มาไลฟ์โมเมนต์น่ารักของทั้งคู่ให้แฟนๆ ได้ฟินกัน พร้อมชงเข้มๆ จากพี่ตี
ใช่ใช่ใช่ เป็นไรครับวาซาบิ เบเกิลเบเกิล
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันรวมทุกคนในเวลาเดียวกันนะฮะใครเป็นใครไม่รู้แต่ตอนนี้ต้องไปแล้ว
ใช่ ใช่ มันจะมากันเยอะมากเลย
ครับทำไม
ตีกินไข่
คือเอาจริงๆพี่มาพี่เบิ้ลใช่ไหมแล้วเมื่อกี้พี่ตี๋บอกว่าพี่เนี่ยเบิ้ลสองเลยน้องไปเอาเลยพี่พอไปกินหมดว่ามันไม่อิ่มอ่ะพี่ก็เดี๋ยวไปเติมก่อนแล้วกันพอมาเติมปุ๊บไม่เหลือแล้ว
เออ หมดเนี่ยแล้วพีคเหลือกินแค่เนี้ย
อันนี้คือสิ่งที่
ตีมันคนยังไงฮะไปดูดิ
อะไรนะเป็นคนดี ลุงแอดมา มีคนมา
ตีเป็นคนยังไงกินไข่หมดเลยอะ พีคไม่มีไข่ให้กินเลย
ก็เหมือนลุงแอดนั่นแหละลุงแอดกินเท่าไหร่ตีก็กินเท่านั้นแหละ
ใช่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 
เอา ยังไงลุง
คือสรุปไปเติมมาเมื่อกี้แล้วก็ ไม่เหลืออะไรเลยครับ
แล้วทำไมตีต้องแย่งพีคกินไข่หมดเลยครับเนี่ย คนเดียวกินต้อง5 ฟองเนี่ย
แม่ครับอันนี้คือเห็นเป็นไข่เหรอไข่ลุงแอด กินไข่ลุงแอดอยู่สองฟอง
หมายถึงว่าไข่
เนี่ย
แบบว่าไข่ดาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ ไข่ลุงแอดเลย
อ๋อ
เนี่ยสองฟองแตกแล้วตอนนี้เป็นหมันแล้วนะ
พี่ตี มันไลฟ์สดจริงๆมันไม่ใช่วิดีโอ
มันไรนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
มันไร
พี่ว่าเราจบเพียงแค่นี้กันดีกว่า นะครับผมนะครับ
มันเป็นวิธีการทำให้ลุงแอดเขาหยุดไง
น้องมิ้นดูดิน้องมิ้นดูพี่ตีเขาเล่นเลย
อะไรอะคะ
เขาเล่นอะไรของเขาเนี่ย
อะไรครับคุณจะ มาวุ่นวายกับพีคมินไม่ได้นะครับผมเป็นโอนี่นะ
โอ้
อะไรคุณมาโอนี่อะไรคุณเนี่ยเป็นอะไรอยู่ดีๆเขามานั่งกันแล้วคุณมานั่งอะไรครับโอนี่โอเนอร์อะไรครับไหนพูดดิ
ผมเป็นโอนี่นะ ผมโอนี่ ผมโอนี่ ผมเป็นโอนี่ครับผมจะมาดูเขารักกัน
ฮะ
ส่วนคุณน่ะไม่คุณจะ
อะไรนะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เฮ้ยผมจะมาดูเขาสานสัมพันธ์กัน
อะ อะไรนะเอาใหม่
ผมมาดูเขากินข้าวด้วยกัน
ฮะ
ไป
เดี๋ยวนะถ้าบอกว่าลุงเขากินข้าวไม่น่าใช่น่าจะเป็นหนูสองคนมาดูพี่กินข้าว
ไปอยู่ ดูเราอันนี้จริงไหมพี่ น่าจะผิดจริง
เมื่อกี้พีคจะไปเติมข้าวแล้วพีคบอกไข่อยู่ไหนพี่ก็เลยบอกว่าไข่ตีกินหมดแล้ว
บอกแล้วนี่ไข่ลุงแอด
เนี่ยแล้วดูดิพีคเหลือกินกัน
นั่นแหละครับตามนั้น
โอ้ยกินแบบ
เยอะไหมไม่ดูแบบมีอายุแล้วไข่
ตีตีไหนเองบอกได้ไข่มีอายุดูยังไงอ่ะไหนพูดอ่ะพูดมา
ให้หนูออกไปก่อนไหม
ไม่ ไม่คือมัน
ไปก่อนไปก่อน
เหนียวคือพอไข่มันไม่วัยรุ่นอะไข่เหนียวอะ
อ่ะ
ไข่เหนียว
มันจะเหนียว
ใช่มันกัดแล้วมันยากอะ
น้องมิ้นอย่าไปเชื่อ ตีจ้อจี้อ่ะ
แต่ไม่เชื่อนะ
เปล่าทั้งหมดเนี่ยเชื่อใครไม่ได้เลย
เอง
ไม่มีใครเชื่อได้
ทำไมพีคไปเกาหลีมาเชื่ออะไรง่ายขนาดนี้ครับ
พอดี
안녕하세요
เดี๋ยว
เออ
태국
อะไรนะ
예손 밀 란 로고입니다.
มีนะ
เออแปลว่าอะไรครับพีค
แต่ว่า
แล้วว่าสวัสดีค่ะมินนันจากเมืองไทยค่ะนี่
เอ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
태국 태국
ตีก็ได้นะ
เออ อ่ะตี
안 녕하세요ข้าวผัดกุ้ง입니다
อ่า
เย้
เอาพูดภาษาเกาหลีแบบไม่มีไข่
เออ วันนี้ไม่ได้กินไข่แล้วพี่ตีแย่งหมด
계란 없어요.
계 란 없어 요.
없 어 요
เออ
네.
ใช่
เอาของขึ้นแบบว่าโกรธโกรธด้วย
ไข่ลุงแอด없어요
เออ
나쁜
รับ
เออเออ
사랑해 요 네
ไปรับเพื่อนก่อน
ฮะ
ไปรับเพื่อนครับ
ไปรับเพื่อนก่อน
ฮะ
ไปรับเพื่อน 입니다
เขาเป็นแล้วไปรับเพื่อนนิมิดาครับ
อ๋อ
ภาษาเกาหลีไปรับ
네 네 ありがとうございます
เอ้ยอยู่คนละประเทศ
예 세번째
친구 만 친구
친구
친구 만
No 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 친구 ที่รักที่รัก no 친구
เอ้ย
อันนี้คือเกาหลีแบบ
เขาดี
ภาคไหน
เกาหลังไม่เกาหลังแบบเกาหัว
ภาคไทย
อันนี้เกาหลีนี่เกาหัว
เกาอะไรวะ
โอ้
เกาหัว
ไปดีกว่า
ตอนนี้เกาหัวแล้ว
อันนี้เกาหัว
ครับผม
เดี๋ยวยังไม่ไปอีกยังยังอยู่อีก ยัง
ก็พี่ก็จะรอดูจนกว่าตีจะกินหมดละอะ
พี่
เหนื่อย
จะกินหมดแล้ว
เออ
เปิดกล่องสุ่มมาได้สีที่ชอบใช่ไหม
น่ารัก
เออ
ได้สีที่ตรงใจ
สีออก ใช่ตอนแรกบอกเปิดมาบอกอยากได้สีฟ้าใช่ไหม
ไม่แล้วพีคแบบว่า อันเนี้ยพีคก็ให้พี่สมรักแต่ว่าพีคแกะกล่องก่อนแล้วครับ
มันบิดเลยปะมันบิดเลยปะ
เอาแล้วนะครับ
คุณให้พี่สมรักไปด้วยแต่คุณแกะกล่องมาเล่นก่อนแล้วครับไหนคุณบอกสิ
ต้องโทษ ต้องโทษลุงสมรักต้องโทษลุงปิ๊กครับ
เฮ้ย
อ่า
ลุงปิ๊กเป็นคนแกะ
อ๋อ
ไม่ก็คือเอากล่องจุ่มมาให้คุณสมรักแต่ว่าด้านในไม่มีของนะ
มี
อ๋อเรียกกล่องเปล่า
คือปกติต้องมี8ตัวตอนนี้หายไปกี่ตัวครับ
คุณสมรักเปิดเฮ้ย secret ไม่มีอะไรเลย
ไม่แล้วทีมงานพี่ก็ยื่นมาให้พี่นะแล้วก็ถือสภาพที่เหมือนแบบ คุณสมรักถามว่ามาขายอะไรเหรอพี่บอกไม่ใช่ครับคือของขวัญแล้วก็ถือไว้ให้แล้ว
เออ เออ
ขายกล่องจุ่ม
แล้วข้อสำคัญคือแบบว่าที่เปิดจุ่มมาแล้วก็อยู่ที่พีคอันนึงอยู่ที่จ๊อบอันนึงอยู่ที่ฟุกอันนึงมันคืออะไรครับนี่สรุปให้ใครครับ
อันนี้จริงๆเอามาจริงๆมันมีอยู่หลายกล่องครับแต่คราวนี้คือเอามาใส่ไว้เพราะว่าแบบว่าจะให้คุณสมรักได้
เออ อ๋อเออทำไมบอกว่าเขาอุตส่าห์ไปที่บางพีเพื่อที่จะ
จุ่มดูอะไรอย่างนี้
ไม่เป็นไรตัวไกลกันแต่ใจด้วยกันก็พอ
แบบว่า เอ้ยใกล้ไหมครับพีค
จบนะ ง่ายมาก
อะไรนะครับ ใกล้ไหนนะครับ
ใจใกล้กันไหมครับ
ใกล้ ก
ได้กับพี่ตี
อะไรลุงแอด
<laughs>
ลุงแอดนี่ได้ค่าจ้างมาเท่าไหร่นะ
เขาจะ
นี่คือเกินคุ้มแล้วเนี่ย
น่าจะหลายบาทอยู่
หลายบาทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ลุงแอดไม่กินอะไรเหรอครับเนี่ย
งั้นพี่ไม่ได้กินเลยพี่เห็นตีกับพี่กินพี่ก็อิ่มแล้ว
อ๋
อืม
เออ
อ
จริงๆไม่วีฟเป็นซวยก่อนคนแรกเลย
แหละ
อ๋อเหรอตอนไหนนะพี่
เออไม่เห็นเลยวีเห็นปะไม่เห็นเออไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเออไม่เห็น
เออ
ไม่เห็นเลยใช่
นี่ไงเขาเรียกว่าพี่ไม่ใช่คนอยู่ในสายตาไงไม่เหมือนน้องมิ้นไง
เออ
อยู่ในสายตาตลอดเวลานี่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในสายตา
อ่าใช่พี่
ขนาดพี่ไม่มีแว่นพี่ยังเห็นชัดเจนเลยนี่เราเห็นแล้วชัดเจนไหมเนี่ยเห็นชัดเจนนะใส่แว่นนะ
ฮะ
คือ ถ้าไม่ติดว่าพี่ตีเป็นพี่นะ
อุ้ย
เออ
เฮ้ย
ไม่
เหมือนกันเหมือนกัน
นะ
รู้สึกกัน
เหมือนกัน
จริงเหรอ
เหมือนกันคิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน
เออ
ทุกคนครับตีโดนลุมครับโอนี่ครับ
เออ
โอนี่โอนี่ช่วยตีด้วย
ไม่ เมื่อกี้มิ้นหยิกตรงนี้ตรงนี้
ตอนนี้โอ้
เออ
ตอนนี้ผมต้องการโอนี่แปะกล้วยครับผมต้องการแปะกล้วย
อ่า
ผมรักษา
ตอนแรกเราคิดว่าพี่ตีเป็นคนเรียบร้อยนะฮะแต่พออยู่ในกองไปแล้วแบบพอเจอไป
เออ
เรียบเรียบเลยเรียบ
เจอมา
พี่คิดผิดแล้วแหละ
ผ้าพับไว้ผ้าพับไว้อยู่ในแบบหลืบ
ไม่ ภาพเละผ้าเละไปหมดเลย
ผ้ายับพับไว้
ผ้าอย่างนี้
นี่น้องมิ้นเคยทำงานกับพี่ตีเขายัง
โอ้
อย่าเลยครับผม
เคยแล้ว
เรื่องอะไร
ไปหาฮาโลวีนด้วย
ไปถ่ายคอนเทนต์ด้วย
อ๋
กันใช่
กัน
อ
เฮ้ยแต่ผมเห็นเขาแบบตั้งใจทำงานมากเลยนะ
เออ
เป็นคนที่แบบทำงานตั้งแต่เช้า
เหรอคะ
ไม่เขานี่คือใครเขานี่คือใคร
ถึงแบบ ไม่บ่นเลย
ไม่บ่นแต่พี่
แต่ตีคือบ่นอย่างเดียวตีคือบ่นทุกหยอดตั้งแต่ คือตีบ่นตั้งแต่8 โมงเช้าอะแล้วตั้งแต่เที่ยง
เออ
แอลลี่นัดเที่ยงมันมาบ่าย2 บ่าย 3อะ
อ่
เออ
ไม่บ่นมาเลย
า
เออ
แล้วน้องมีก็จะทำงานถึง2 ทุ่มไม่บ่นสักคำแบบเงียบไม่บ่นสักคำเงียบ
เออ
หนูได้ขนมไงโรตี
กิ๊บทำงานนี่นั่น
อ่า
หนูมีขนมหวาน แต่ตอนที่หนูไปทำงานพี่ตีครั้งแรกหนูช็อกนะคะ
เออ ทำไมครับ
เขา
ทำไมน้องมิ้น
พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
ไหนน้องมิ้นบอกหน่อยดิทำไมทำงานกับพี่ตีแล้วมันเป็นยังไง
พูดดีๆนะ พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
พูดเลย
ถ้าพี่มองพี่ติอะคือพี่ติเป็นคนที่แบบเรียบร้อยมากเป็นคนที่แบบพูดน้อย
โอ้โห
ผ้าพับไว้
เป็นแบบ
ใช่เอาไว้
โอ้โห
เป็น
พี่ก็เห็นพี่แบบนั้น
พี่ชายที่แบบสุภาพ
เคย
อ๋อ
บุรุษมากๆ
เออ
แต่เขาสุภาพบุรุษแต่ว่า
อ่า
ตอนเจอจริงๆที่ฮาโลวีนอะ
ไม่ต้องแต่ไม่ต้อง หยุดไว้แค่ตรงนั้นหยุดไว้แค่ตรงนั้นก่อนไหมอ่ะ
แต่ อืม
คุยกันติว่า
ของตีเนี่ยเป็นยังไง น้องมิ้นบอกว่าไม่เหมือนกับสิ่งที่แบบว่าบอกคิดไว้ตั้งแต่ต้นว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายสุภาพเรียบร้อย
เขาอา จจะเห็นภาพตีแบบด้วยความแบบคนเหนือไงเนิบๆช้าๆเรียบร้อยใช่ปะ
อ๋อ
เหนือได้ก่อเจ้า
เอ้ย
เฮ้
ได้ไหมได้ไหม
ย
เฮ้ย
พูดอะไรพูดอะไร
ทาเลนต์เขาเยอะนะเนี่ยสุดยอด
สุดยอดสุดยอดใช่เรื่องภาษาเรื่องภาษา
เออ ไหนไหนไหนคุณพูดเหนือดิ
ได้พูดว่า
เหนือ
อู้เหนือได้ก็ครับ
อู้เหนือ
เออ
พูดเหนือได้ก่อน
ก่อนครับ
อู้ได้ครับ
อู้ใดครับ
อี
นี
เฮ้ย่
เจ้า
มันคำว่ามันคำว่าครับมันต้องสั้นๆหน่อยวะ
ก็จริงๆก็ครับก็ได้แต่ว่าถ้าเจ้านี่คือมันจะเป็นแบบว่าเก่ากว่านั้นไปอีกอะหมายถึงว่าสมัยใช่
อ๋อ อู้ใดครับ
หาผู้ชาย
พี่เกรดไหมคะเดี๋ยวหนูไปเรียกพี่เกรดมาให้
อะไรนะ เอาพี่เกณฑ์มาจัดการเพราะว่าเขา
ให้แบบว่าไลฟ์จบเลยอะไลฟ์ปิว
พี่เกณฑ์คืออะไรฟิวเลยเหรอ
ลงไปเรียกพี่เกดดีกว่าพี่เกด
ทำไมอะครับพี่ยังไม่ไปไหนจนกว่าตีจะกินไข่หมดนะ
พี่รีบกินเลย
คำเดียวเลยพี่
พี่ไม่อยากให้ไลฟ์ฟิวพี่อยากให้เป็นชาแอดฟิวทำไงดีอะ
เอา
ลุง
นี่ก็
เราต้อง
แอส
คนรักนะเนี่ย
เราต้องพูดถึงแอปอื่น
แอปส้มแอปเขียวแอปอะไร
อ่าใช่
อ่
เออ
อ่
อ่
า
อันนี้อะไร
า
า
แอปไหน
ฮะไม่บอก
แอปป๊อกป๊อก
ใช่แอปก็
เฮ้ย TikTok เหรอ
<laughs> เออ
ใช่
ไลน์เฟซบุ๊กไปดู IG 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 Instagram
I love Instagram
เอ อ
I love Instagram
มินพูดถูกเอ
I love Instagram
อ
อ้าว Instagram เหรอ
ใช่
เอ้า
ไม่ใช่ TikTok TikTok TikTok
TikTok อะไรล่ะเฮ้ย
I love TikTok
I love TikTok
I love TikTok I love Facebook
I love you too
I love YouTube Music
ปั่นนะ
มีทุกแอปเลยเอาทุกแอป
มีอะไร I love X
I love X
ทวิตเตอร์
โอ้โห
Twitter
Twitter
มิ้นคนพศไหนเนี่ยครับ
I love Hi-Fi
อะไรโอ้โห
โอ้โหไฮไฟด้วย
I love MSN
โอ้โห
I love BB
โอ้
ทันไหม
ได้ไหม
I love BB
พีครู้จักปะ
I love BB
รู้จักทัน
เออมิ้นรู้จักปะ
MSN
อะไรคะไหน
ไฮไฟรู้จักปะ
รู้จัก
ไฮไฟรู้จักแต่เล่นไม่ทันเพราะหนูว่าสมัครแล้ว
ไฮไฟ
รู้จักไหม
คนอื่นเลิกเลย
ไฮไฟ
น้องทันเหรอ
มันจะเป็นยุคที่ทุกคนจะต้องเติมคำว่าซ่าอยู่ข้างหลังไม่ก็ฮ่าฮ่าฮ่า
ห้า ห้าห้า
พีคเทพซ่า
เออแล้วมิ้นนะมิ้นถ้า
พีคซ่าใช่
เกิดน้องมิ้นจะตั้ง
น้องมิ้น
ว่าอะไร
มินซ่า55บวกเนี่ย
ห้าบอกได้นะ
ได้ได้ได้
แล้วมันต้องไว้ผมแบบว่าสไลด์นิดนึง
แล้วก็แบบ
อ่
ใช่สไลด์ผม
เราก็
า
ที่มันแบบ
แล้วก็เซลฟี่
ถ่ายอย่างนี้
ใช่
ทันทันทัน
ใส่แว่นแล้ว
เอ้ย
Y2K
โอเคโอเค
เฮ้ยอยากเห็นลุงแอดทำอ่ะ
ไม่ต้อง
โอ้ย
ไม่ต้องมายุ่งกับพี่
ลุงแอด
ลุงแอนมีแว่นอยู่
ไม่เป็น
ลุงแอด
แล้ว
ฮะ
เรามีกระจกไหมกระจก
เนาะพี
เออใช่
สองสอง
คมั่นใจเหรอว่าพีคจะเล่นกับพี่อ่ะ
อะไรนะครับ
อ่า
พี่เป็นคนดี
เรา
พี่มีคลิปพีคเยอะมากเลยนะครับ
พีคไม่ศัตรูนางไม่ได้น้อยศัตรูนางคือทั้งช่องเอาจริงๆ Gen Y ที่อยู่ในเวอร์ชันแบบ Gen Y Gen Baby Boom
ฮะ ตีอายุเท่าไหร่แล้วไหนตี พูด ตีอายุเท่าไหร่แล้ว
Baby Boom อุ้ยหยิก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 
ตี นี่ให้ดูว่าไม่ได้มีการหยิกเลยนี่
หยิกมืองอมืองอเลย
โอ้
มืองอเลย
ตีอายุเท่าไหร่แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย Baby Boom มันอะไรไม่แข็งแรงจัดเลย
เออ
เบบี้บู
อ๋อแล้ว Baby Boom เมื่อก่อนเขาแบบทำกับข้าวคือรุ่น Baby Boom เขาจะแข็งแรงเว้ย
อ๋
เบบี้บู
สังเกตใช่
อ
คือรุ่น
รุ่นคุณพ่อรุ่นคุณแม่
รุ่นดึกดำบรรพ์อ่ะ
ใช่
เรารุ่นเด็กกว่าเราคืออะไรนะ
ดูยำมัน
อัลฟา
Alpha Gen A
แล้วก็
อ๋อ
Gen A ด้วยเหรอ
Gen B Gen Alpha แล้วก็ Gen Beta แล้ว Gen C ก็
เอาละ
ใครเป็นคนตั้งอะคะ
นั่นแหละสิพี่ก็งงอยู่เลย
ไม่รู้
สมัยพี่เขาไม่ได้เรียกว่า Gen X Gen Y ไม่ได้เรียกแบบนั้น
เออเรา
แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะครับคุณตีครับ
ดึกดำบรรพ์
ไม่สมัยก่อนเขาเรียกยุค90เลย
เออเขาเรียกอย่างนี้
ยุค 90 ยุค 80
ยุค 80 90
เออ
ใช่ 80 ก็กลายเป็นคำว่า Baby Boom
อ่า
80 เลย
ใช่ใครใครแบบอยู่80 70เงี้ย baby boomer
ไม่ทำไมต้องเรียกว่า baby ด้วยเนาะมันไม่เห็น baby เลย
จริงๆมันมีอยู่ แต่ว่าต้องไป search
อ๋อเคยเด็กอ๋อคนเคยเด็กไงบ้าง
มันน่ารักไง
baby boom
เออ
baby ที่แบบโกโก้คันแบบบูมไปแล้วก็แบบไม่มีวันจะได้เด็กอีกแล้วอะเข้าใจปะ baby boom
ใช่แล้วใช่ใช่
ใช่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  ใช่
baby boom
บูใช่
ยา
เอ
พี่แตงกวาให้ไม่เห็นมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอโตเคจิ
โอตเฮจิคืออะไรอ่ะ
จะทำไงดีโอโตเคโอโตเค
อ๋อโอเค
โอตเฮจิ
โอโตเคเฮ
โอโตเคอะ
โอตเค
โอเคแบบเฮ้ยจะหมดเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยโอโตเคอะ
โอตเคอะเข้าใจค่ะแต่จิอะคืออะไร
อ่า
โอเค
เฮอาจีแปลว่าเหมือนแบบว่าอะไรนะ
เหมือนเอ้าอะไรเงี้ยป่ะเออทำไงดี
ทำยังไงดีอะไรเงี้ย เราต้องทำยังไงอะไรเงี้ย
โอโตเคจิ
อ่า
ทำไงดีอ่ะมีคำว่าขึ้นมาทำไงดีอ่ะ
ใช่
นี่
เฮอาจี
คุณ
อะไร
ตี in my heart เขาบอกว่า
อะไร ว่า
baby boomer เนี่ยหมายความว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เด็กเกิดเยอะ
อ่
อืม
เออ
า
ก็ไม่น่าเด็กไม่น่าเด็ก
ช่วง
ไม่อันนี้ก็คือไม่ได้หมายถึง baby boomer หมาย
ไม่
ไม่ถึง
ถึงเฉพาะคนแล้วตอนเนี้ย
ไม่ ใช่ เฉพาะบุคคลที่เราพูดทั้งหมดคือเฉพาะบุคคลนะครับผม
เออ เออ
คือคนที่ถือกล้องอยู่
เออ
มือใหญ่มาก
เตะคนตายเลยอ่ะ
ไปเที่ยว
เออจริงเชื่อ หมดแล้วมีอะไรยัง
ใครอะเนี่ยแย่งพีกินอ่ะ
เหมือนพ่อเฝ้าเด็กกินเลยอ่ะ
ฮะ
นั่นสิ มันพ่อเฝ้าเด็กกินอ่ะ คิดได้วิธี
คือมันสื่ออารมณ์มันสื่ออารมณ์ใช่ไหมมันสื่ออารมณ์ว่าแบบ
ไม่กูครับไลฟ์เราต้องแบบว่าพูดจาเพราะๆครับ
อ่ะพูดกูเหรอ
พี่ไม่ได้พูด
ว่าเขาไม่ได้พูดนะ
ไม่พูดนะ
เอาพี่ผม
อ้าว
เอา
รู้
อ้าว
เร็วๆกินไข่เร็วๆเนี่ย แย่ง
พริกตักมา2 ช้อนชา
เอาช้อนโต๊ะก็ได้พี่ช้อนโต๊ะดีกว่าช้อนชา
เออ
ช้อนชา
มันเป็นเม็ดๆเลยอ่ะ
พริกกินทีละเม็ด
ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ
ครับ
ถ้าตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่าพึงพอใจกับสิ่งที่พวกเราได้พูดคุยกับคนแล้ว
กระทำลงไปนะ
ใช่ขอให้ทุกคนออกจากไลฟ์นะตอนนี้ด่วนเลยนะครับ
ทุกคนช่วยชีวิตเราด่วน
เพื่อเป็นการช่วยพวกเราทั้ง3คนนะครับ
ใช่
เออ อ๋อส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือ
โอ้ยโอ้ ไม่ใช่ใช่ ช่วยด้วยอ๋อรู้ละรายงานให้ช่องปิวเลย
เออ
เออวีอะไร
กดเหรอ
วี together น่ะปิวเลย
หรือว่าเราสามารถกดที่จุด3จุดได้นะครับแล้วก็กด report นะครับผม
เออ เออ อ๋อ
เราสามารถกด report ได้นะครับ
กดไลค์ไม่ได้ สามารถทำแบบนั้นได้
แล้วก็กดรายงานตรงที่ว่าแบบอะไรนะ ความมั่นคง
แน่มีคนบอกว่าไม่ออกหรอกจ้า
อะไรนะฮะ
แฟนคลับบอกไม่ออกหรอกจ้าไล่ก็ไม่ไปเออเออเออ
จริงเหรอไม่ขับบอกเหรอพูดเองหรือเปล่า
เราไปเอง
พ่อพี่ติด
โทษนะอันนี้คือมือถือกี่เทราไบต์เนี่ย
ฮะ
10 เทราไบต์แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นอัดคลิปทุกรอบไม่เคยหมดแล้วที
อัดคลิปอะไรอันนี้ไลฟ์
โอไลฟ์
ก็ทั้งไลฟ์ทั้งอัดอ่ะอัดก็อัดไลฟ์ก็ไลฟ์
อ๋อ
เออ
เมมอะไรเนี่ย
เมมนั้นแหละ
นี่รอจริงปะเนี่ย
จริงดิ
สาธุ
ไม่ว่าพี่อ่ะพี่ขอร้องพี่กินเร็วๆหน่อย
จงหาย พี่ภาวนาอยู่ให้มันหมดพี่สวดมนต์อยู่
ไม่ถ้าพี่ไม่พูดมาหมด ถ้าพี่ไม่พูดอะมันจะหมด
เหรอ
เชื่อหนูยังว่าพี่ติพูดเก่งมาก ข้าวไม่หมดสักทีเนี่ย
จะเพิ่งพูดพี่กินก่อนกินก่อน
มัน ไม่ต้องกินให้หมดก็ได้ไหมเอา
ไม่ได้ดิ
มันไม่ต้องกินให้หมดก็ได้ไหม
ก็เมื่อกี้เองบอกเองว่าขอไข่สองฟองจะได้เพิ่มโปรตีนจะกินให้หมดไงเองพูดกับปากแล้วเองทำไมทำอย่างนี้ครับ
กินให้หมดหมายถึงกินหมูให้หมดหรือเปล่าคะ
กินไข่ด้วยเขาอุตส่าห์แย่งพีกินนะ
ไข่บอล กัดให้ขาด ก็เอาละเอียดไอ้จะไข่นี่อยู่ให้แหลก
ไปดีกว่า
ไปเลยไป พี่เราเจอกันนะ
ไปแล้วพี่ไปด้วย
พี่ไปแล้ว
พี่ไปด้วย
เฮ้ยไปไหน
ยังไม่หาเหยื่ออะไรใหม่ต่อยังไม่หมดไปหาเหยื่ออะไรใหม่ต่อแล้ว
เดี๋ยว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 ปิดยังไงวะเนี่ย
เอาปิดไม่เป็นเหรอ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ